โอเค สวัสดีครับผมมาพบกับ Rider ทรัคไทยแลนด์ ช่องที่มีสาระและไม่มีสาระปะปนกันไปนะครับผม ถ้ายังไงฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผม นี้เราก็ไปวิ่งทรายนะครับผม ก็ ตอนนี้อยู่ที่ เลี้ยวเข้ามาที่แยกบางซ้ายแล้วนะครับผม เส้นนี้ก็ไปวัดสตือได้นะครับผม อันนี้เราก็ ออกเดินทางต่อ เพราะว่าเดี๋ยว ไปเรื่อยๆนะครับไม่ได้รีบเท่าไหร่ นะครับผม ช่วงนี้ไม่รู้ <laughs> กล้องมันเสียนะครับทุกคนก็คือกล้องมันเสียนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรมันอัดได้แค่ ความละเอียดแค่720นะครับ ก็720 30 per sec นะครับผม ปกติผมอัด 1080 นะครับ อัด 1080 ตอนนี้มันลดเองนะครับลดเหลือ720นะครับผมแล้วภาพมันที่ได้มันแตกนะครับทุกคน ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรมันก็ลวนๆนะ ตอนนี้ก็ลองมาอัดดูพอดี เข้าไปตั้งค่าที่ แอปของมันนะครับผม ก็เลยลองมาอัปเดตนะครับว่าใช้ได้หรือเปล่า นะครับก็เดี๋ยวลองอัดคลิปนี้ดูก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวจะไปลองไปตัดต่อดูนะครับ ถ้าภาพแตกมาหรือ ภาพ ไม่ smooth นะครับผม หรือภาพไม่ลื่นตา สั่นนะครับผม หรืออะไรประมาณนี้มันไม่เนียนตาแล้วกันทำให้เวียนหัวก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับผม เนื่องจากกล้องมันรวนจริงๆนะครับยังไม่มีตังค์ซื้อใหม่เลย <laughs> นะครับผม ก็เดี๋ยวถ้า ดันยอดวิวให้ได้สัก 5,000 sub เมื่อไหร่เดี๋ยวจะต้องจัดใหม่นะ <laughs> หรือไม่ก็หมื่น sub นะ <laughs> นะครับมันต้อง รอสักระยะหนึ่งก่อนนะครับผมเพราะช่วงนี้อุปกรณ์นะครับอุปกรณ์ ทำ vlog ทั้งหลายแหละนะครับผมคลิปอะไรทั้งหลายแหละที่เกี่ยวกับ กล้องเกี่ยวกับ อุปกรณ์กล้องทั้งหลายนะครับช่วงนี้มันแพงจริงๆนะครับผม เนื่องจากคนมา ซื้อใช้กันเยอะมันก็เลยราคามันก็น่าจะดีดๆสักนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าคนหันมาทำ YouTube กันเยอะเลยนะครับผม แล้วก็ทำคลิปพวกคลิปเรียวคลิปอะไรพวกนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะหนีไปใช้โทรศัพท์เครื่องเดียวถ่ายแล้ว นะครับผมอาจจะซื้อโทรศัพท์เครื่องเดียวถ่ายไปก่อนนะครับผม อาจจะดูว่า ตัวที่มันมีกันสั่นนะครับหรือตัวที่มันมี ฟีเจอร์ในการถ่ายรูปนะครับ footage ได้สวยๆแล้วกันนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไป วิ่งทรายนะครับผม ก็รอบนี้เป็นรอบที่2แล้วทุกคน รอบนี้เป็นรอบที่2แล้ว ผมก็วิ่งอยู่เรื่อยๆเนี่ยแหละ นะครับ ประมาณนี้นะ ขับอยู่ 60-70 เอง เรื่อยๆนะครับ ก็ เดี๋ยวคอยางสักแป๊บหนึ่งก่อนครับผม จอดตรงที่แบบว่ามันมีทุ่งนานะถนนมันโล่งนะที่เก่าเวลาเดิมนะครับผมเอ้ยที่เก่าเวลาใหม่นะครับผม ก็มาเช็คล้อนะครับ แล้วก็ สภาพทั่วไปของรถนะครับ อันนี้หลวมแล้วเนี่ยมันขยับได้นะครับ เดี๋ยวเราต้อง ทำไอตัวยึด มันมีรอยสีอ่ะ นี่ มันขยับได้นะครับมันก็เลยสีเดี๋ยวต้องกลับไปที่บริษัทเดี๋ยวก็จะ เอาตัวขันเข้านะครับร้อยเข้าไปเหมือนเดิมครับอันนี้มัน ไม่แน่นนะครับ แต่ตอนนี้มันยังขยับได้แต่มันไม่หล่นครับ ไม่หลุดแน่นอนนะครับผม ก็ ดูสภาพ น่าจะต้องได้บูรณะใหม่ <laughs> ว่าจะทนขับไปก่อนนะครับผมเพราะมันจะใกล้ปีใหม่แล้วนะทุกคน ก็ดูสภาพยาง มันเป็นล้อแขวนนะ มันจะมีอยู่อันหนึ่ง มันมีรอยแตก แต่แก้ม แต่ก็ช่างมันไปก่อน ไฟไม่สว่างแล้วนะทุกคน แดดมันร้อนมาก ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเดินหลบมาอย่างนี้ทางนู้นรถมานะครับ รถเฉียวเอาไปเด็ก <laughs> นะครับผมสภาพ โอเค เละเทะนะครับไปก่อนหน้านี้มันฝนมันตกนะครับ ก็เลยไม่ได้ล้างรถเลยยังไม่ได้ฉีดรถเลยนะครับ ประมาณนี้ มันจะมีอยู่อันหนึ่งน็อตเดี๋ยวผมจะให้ดูนะฮะ ตัวนี้น็อตมัน ที่ผมขันเข้าไปนะ อันนี้มันซึม แล้วผมก็เอาประแจมาขันแล้วก็ตอกนะมันหลวมแล้วก็ไอ้น้ำมัน เฟืองนะครับ มันรั่วมันซึมออกมานะทุกคนผมก็เลยต้องขันเข้าไปนะเพราะว่ามัน หลวมออกมาเยอะเลยนะครับผม นี่ประมาณนี้ตัวนี้ก็รั่วยังไม่ได้แก้ไขเลย ไอ้แป๊บไฮดรอลิก ขันเกลียวไม่แน่น นะครับ ประมาณนี้ มันมีทรายตกค้างอยู่นิดหน่อยนะไม่เป็นไร นะครับทรายตกค้างอยู่ฝั่งนู้น อันนี้มันไม่เท่าไหร่นะครับ ก็เรียกว่า ค้างอยู่ไอ้ขอบกระบะนะทุกคน โอเคเดี๋ยวเราออกเดินทางต่อนะครับผม อันนี้ผมออก มาที่ อันนี้ผมออกมาที่ ปากซอยตาช่างไซน้อยนะครับผม ซึ่ง ปกติผมเข้าอย่างเดียวผมไม่ค่อยออกมาซอยนี้นะครับปกติจะออกไฟแดง ไซน้อยนะครับไฟแดงกองขยะนะครับผม วันนี้ก็ วันหยุดนะครับก็เลยต้องออกมาทางนี้นะครับเพราะว่าทางนู้นมันรถมันติดรถเยอะนะครับ รถมันเยอะมากเลยนะครับผม โอ้สาวน้อย สาวน้อยอีกแล้ว <laughs> ตลอด จริงๆผมขึ้นตาช่างไอ้ ลาดบัวหลวงมารอบหนึ่งแล้วนะครับผม ในรอบนี้ผมมาออกรูนี้มันเลยต้อง ย้อนกลับมาขึ้นไอ้ ตาช่างไทรน้อยอีกรอบนึงครับเพราะว่ามันเป็นทางขา เข้าไปทางไทรน้อยนะครับ มันก็เลยต้องออกมานะครับผม ออกมาพอเราเลี้ยวมาปั๊บเราต้องมาขึ้นทางนี้ครับผม ตรงนี้มันก็ที่มันแคบ ไอช่วงยืดไอออกทางเบี่ยงน่ะคือมันแคบมันสั้นนะครับมันน้อยนะครับผม จริงๆเขาไม่ค่อยมาเส้นนี้กันนะครับ ถ้ามาจากไอทางอยุธยานะ อันนี้ก็ออกมาทางนี้กันนะครับผม ถ้าเราหนีรถติดเราก็ต้องมาออกทางนี้นะครับ ส่วนมากเขาไม่ออกทางนี้กันนะครับเขาออกทางนู้นนะครับผม ปกติวันธรรมดาผมก็ออกทางนู้นแหละตอนนี้มันเป็นวันหยุดไงผมก็เลยออกทางนี้ มัน หนีรถติดนั่นแหละ <laughs> ง่ายๆเลยนะครับผม ขี้เกียจไปติดอยู่ไอ้ตรงไฟแดงกองขยะนะไฟแดงไซน้อยนะครับแยก ไฟแดง กองขยะที่มุ่งหน้าไป ถ้าเราตรงไปเนี่ยมันจะไปออกนพวงศ์นะครับ ไปออกนพวงศ์ไปออก345แต่นี่ผมต้องมายูเทิร์นปกติถ้าผมออกไฟแดงมาผมต้องวิ่งมางี้นะครับ นี่เราต้องมายูเทิร์น เอาง่ายๆเลยขี้เกียจไป รถติดโนเนียโนเนียนะครับรถมันเยอะนะครับผมก็เลยต้องออกมาอย่างนี้ ก็ต้องยอมมาขึ้นตาชั่ง <laughs> สองรอบแล้วก็มายูเทิร์นรอบหนึ่งนะ อันนี้ก็รถเนี่ยเห็นไหม มันเป็นวันหยุดนะมันรถมันเยอะมากเลยนะครับผม เราต้องรอจังหวะที่ว่ามันหมดไฟแดงจากฝั่งนู้นพอดีนะครับเนี่ยถัดไปจากนี่กิโลเดียวก็ถึงไฟแดงแล้วนะครับ เอาจริงๆเนี่ยมันออกกันตรงเนี้ยมันอันตรายอ่ะมันมองยากด้วย เอาออกเลยแล้วกัน ว่าเดี๋ยวไอ้ตู้ทึบเขาก็เบรกให้เองนะครับ <laughs> เพราะถ้าเราไม่ออกตอนนี้ อีกรอบหนึ่งรถมานี่รับรองได้เลย รถเคนถอยไม่มียามมาโบกเลยนะ ถอยออกมาถนนใหญ่แต่ยามยืนล้วงกระเป๋าอยู่หน้าป้อม <laughs> สุดยอด จริงๆน่าจะออกมาโบกให้เขาสักนิดนึงนะครับผม มันมองยากนะครับมันไม่ได้มองง่ายนะ เวลาถอยรถใหญ่ๆนะครับ บางที ยามหลายท่านนิสัยดีนะครับผมเคยเข้านางานหลายที่นะนิสัยดีมากเลย ออกมาโบกให้ทั้งที่ไม่ใช่นางานเขาก็เคยมาโบกให้ผมนะผมเจอ นิสัยดีเยอะอยู่ นะครับแต่ประเภทเก๊กๆก็มีอยู่ส่วนหนึ่งนะครับไอ้แบบ เตะจุ้ย <laughs> อะไรประมาณนั้นอ่ะ มันก็มีนะไม่ใช่ว่าไม่มี นะครับ ก็ถ้าเรากลุ่มคนขับรถบรรทุกก็จะเห็นอยู่นะครับหลากหลายนะฮะ ส่วนมากก็ จะยืนเก๊กซะส่วนใหญ่เนาะ ถามว่ามันไม่ใช่หน้าที่ไม่ใช่ มันใช่หน้าที่เลยเพราะว่าถอยออกมาจากบริษัทตัวเองนะครับรถ บริษัทตัวเองไม่มีที่กลับก็เวลารถถอยออกมาตัวเองต้องบริการนะครับต้องดูแล ในความเข้าใจของผมเนาะ ก็ แค่เดินออกมาดูรถให้แค่นั้นเองนะครับ ไม่ได้เสียหายอะไรมากมายนะครับผม ตรงนี้ผมอยู่ซ้ายไม่ได้นะครับ เพราะว่าไอ้วงเดือนผมไม่ดีนะ วงเดือนน็อตวงเดือนผมหลวม ผมก็ต้องออกขวานะตรงนี้มันกระแทกจัดเลย ขนาดหยอดๆนะวิ่งแค่40-50ยังกระโดดเลย <laughs> ตรงช่วงเนี้ยมันปะเป็นหลุมเป็นบ่อนะช่วงเนี้ยเนี่ย เขาก็ซ่อม เหมือนซ่อมไปก่อนนะครับรอก็ประมาณใหญ่ เอามาทำถนนใหม่นะ ตรงนี้ผมขอลากยาวไปก่อนนะครับเดี๋ยว เข้าโค้งนี้ไปก็จะเข้าซ้ายแล้วนะครับ ซึ่งถ้า ผมเข้าซ้ายตอนนี้ผมก็ต้องมาหลบหลุมตรงโค้งนี่อีกนะ มันเป็นหลุมกระโดดนิดนึงอ่ะมันไม่นิดแหละ <laughs> เอาเล่นเล่นเล่นเราซะแบบจุกกันเลยทีเดียว <laughs> เนาะ ประมาณนั้นเนี่ยช่วงเนี้ย มันกระโดด ผมอยู่ซ้ายไม่ได้นะทุกคน อันนี้เรื่องจริงนะ อ๋อ เบนซ์ก็ไม่ไปอีกเอ้า อ่ะพอจะแซงกันแรงกันทันทีนะครับนี่อ่ะ มันเป็นยังไงครับ พอผมจะแซงก็แรงเหยียบนะเหยียบตะกี้เขาเหยียบหนีรู้เลยนะครับว่าเขาเหยียบหนีนะครับ ไม่ให้เราขึ้นหน้านะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ตัวเองก็ไม่ไปด้วยนะ ไปไม่ได้นะครับ เราชิงออกก่อนเลยดีกว่า โยกมา เบียดนะครับบอกเลย เข้าหน้าเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าบนท้องถนนถ้าเรา อย่างเมื่อตะกี้เขาไม่ไปผมก็จะแซง นะครับ แต่เขาเหยียบคันเร่งหนีเอาเหยียบคันเร่งหนีแล้วเข้าซ้ายนะ <laughs> เราไม่ได้ว่ากันนะแต่เขาคือเขาไม่ยอมแล้วนะ แต่ถ้าเขาพลาดมาผมก็ไม่ยอมนะผมก็กะจังหวะได้ผมก็แทรกก่อนเลย <laughs> อันนี้ผมก็ถือว่าขอเรียกว่าเอาคืนว่างั้นเถอะ นะครับ ในเมื่อไม่มีน้ำใจมาก่อนนะครับ จริงๆผมก็แซงมาได้ผมก็จะเข้าซ้ายนะครับถ้าเขาจะแซงผมเขาก็ค่อยแซงทีหลังก็ได้นะครับถ้าจังหวะแรกถ้าเขาไม่ไปนะครับ จังหวะแรกถ้าไม่ไปผมก็ขอแซงก่อนนะครับยังไงก็จริงๆแล้วควรให้เราแซงไปก่อนนะครับถ้าคิดจะแซงทีหลังก็แซงได้นะครับ ไม่ได้ว่ากันนะครับเพราะเราก็เลี้ยงคันเร่งอยู่ประมาณไหนก็ประมาณนั้นนะครับ เพราะผมวิ่งอยู่แค่60 65อยู่แล้วนะครับ แซงได้ผมก็แซงแซงไม่ได้ผมไม่ไปนะครับ เราไม่ลั้นนะครับผม ก็ไหลยาวๆมานะครับผม ก็ช่วงนี้โกโปรผมไม่ค่อยจะดีนะกล้องโกโปรนะครับผม มันรวนๆนะถ้า <laughs> ยังไงก็กราบขออภัยนะครับ แต่ก็จะลงคลิปอยู่เรื่อยๆนะครับผม ถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรก็มาเหมือนเดิมแล้วกันนะครับผมสอบถามมาได้เหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็ สำหรับคลิปนี้ก็ต้อง ขอตัวจบคลิปไปเลยดีกว่านะครับผมไปก่อนเดี๋ยว คลิปหน้าแล้วค่อยว่ากันใหม่นะครับผมยังไงขอคลิปนี้ขอเช็ค ความเรียบร้อยของกล้องก่อนนะทุกคน <laughs> นะครับ ถ้ามีอะไรตกบกพร่องอะไรลงไปนะครับ ยังไงก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้จริงๆนะครับผม โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผม โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายไปแล้ว